อันนี้น่าจะเพิ่งติดนะฮะ โชะเขาให้นี่เป็นผู้ที่ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วนอกจากปลาชักเกอร์ ซึ่งจะอยู่ข้างๆบ่อนี้ที่วันนี้เราจะจับปลานะครับ วันนี้จะจับปลาบ่อเล็ก
แล้วดูนะ แม่ไปไม่ได้หรอกที่ฝั่งนี้มัน
อืมน่าจะหมดแรงอยู่ ต้องสักพักหนึ่ง
ล้างมือกัน
คนเสื้อเหลืองนะครับก็เป็นพี่เอกนะครับปลาสดพิจิตรนะฮะใครสนใจอยากจะตีปลานะครับก็ติดต่อได้เลยเดี๋ยวแปะเฟซไว้ให้ วันนี้ก็เป็นผู้ที่มารับซื้อ ปลาที่บึงบางเลน นี่ปลาที่อยู่ในอวนถึงแม้จะแน่นนะครับแต่ว่ามีออกเนี่ยซ้ายขวาเลย มันก็จะทำให้ ปลาเนี่ยอยู่กันได้นะครับ
สังเกตที่เขาจับปลานะคะเห็นปะเขาจับหางโยนใส่ง่ายมากอ่ะถ้าเป็นเรานะคงวิ่งวิ่งพอจะได้ใส่
อืม นั่นน่ะดิ ดูดิ สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อันนี้จะทำอะไร
ปลดนก
ปลดนกเอาปลดก็ปลด
ปลดยังไงอ่ะมันมาไม่ถึงอ่ะ
มันมากินปลาเรานะครับแต่พวกเราจะช่วยมันเพื่อให้มันมีชีวิตรอดไปกินปลาต่อ อันนี้น่าจะเพิ่งติดนะฮะ โชะเขาให้นี่เป็นผู้ที่ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วนอกจากปลาชักเกอร์ ซึ่งจะอยู่ข้างๆบ่อนี้ที่วันนี้เราจะจับปลานะครับ วันนี้จะจับปลาบ่อเล็ก
แล้วดูนะ วันนี้มันจะรอดไหมเนี่ย
คืออะไร
ปิงเว้ย
โอ้โห นอกจากติดเอ็นแล้วนะครับยังติดปิงด้วยฮะปิงเกาะขานกอันนี้ปิงอะไร
ควาย ไม่ใช่ผมจับไปยังมีตัวหนึ่งไม่เอา
นี่ น่าจะยังบินไม่ได้
ทำไม
เอาละตอนนี้ก็เหลือแค่เอาปิงออก
สปริงคืออะไร
ปิงออก
อ๋อปิงออก เปาอย่าไปบีบคอแน่น
ผมเขาจับนี้
น่าจะหมดแรงนะ
น่าไปไม่ได้หรอกที่ฝั่งนี้มันนั้น
อืมน่าจะหมดแรงอยู่ ต้องสักพักหนึ่ง
ล้างมือกัน
อ่ะ ช่วยเต็มที่แล้วได้แค่นี้ละ
โจเซ่ไปเลย พี่ตั้มแพรมาลากกี่โมง
เห็นเขาว่าประมาณเก้าโมงอ่ะ ก็ลากกันหนาวๆแบบนี้แหละหนาวไหมวันนี้
หนาวค่ะ
อยู่ๆก็หนาวเฉยเลย
ลมลมเย็น
เช้าเมื่อเช้าสิบเท่าไหร่นะ สี่สิบห้าองศา
เออนะเขาจะมาประมาณเก้าโมงเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันเคลียร์ผักบุ้ง
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังเร่งลดระดับน้ำแล้วนะฮะ ก็วันนี้ลากแค่ประมาณสองตันกว่าในบ่อมีประมาณสิบตันจากการคาดเดาก็น่าจะสี่ห้าวันนู่นแหละกว่าเสร็จไป
ค่ะ
เคลียร์แนวผักบุ้งครับ ปลาน่าจะขึ้นแนวฝั่งนี้ ในขณะที่เขากำลังลอกผักบุ้งนะครับก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับกำลังทำอะไรฮะ
หาหอยค่ะ
หาหอยเอาไปทำอะไร
เอาไปกิน
คือมันหาง่ายมากเลยใช่ไหมเวลาลอกผักบุ้งเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
มันจะติดขึ้นมาเหรอหรือไง
มันจะอยู่ใต้ผักบุ้งไงแล้วพอลอกผักบุ้งมันก็จะลอยขึ้นมา
อ๋อมันลอยด้วยเหรอหอยพวกเนี้ย
ลอยค่ะ
อืมนี่
แต่เราต้องดูอันที่มันมีตัวข้างใน
อืม
A few moments later.
อ่าหลังจากที่ใช้คนนะครับเอาผักบุ้งขึ้นนะครับเอาขึ้นไม่ไหว
ใช่
ตอนนี้ก็เลยจ้างแมคโครแล้วเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินชั่วโมงแมคโครน่าจะมานะแล้วก็คนงานก็มารอเรียบร้อยนะครับวันนี้
ค่ะ
กับทีมงานเอกปลาสดพิจิตรนะครับใครสนใจอยากจะจับปลานะครับพี่เอกเขาก็เอ่อรับจับปลายิ่งเฉพาะในโซนภาคกลางเนี่ยเขาจับทั่วทุกจังหวัดเลย
ค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวรอดูครับแมคโครจะยังไง ตอนนี้ก็คนงานนะครับลากปลาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นปลานะฮะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับปลาอยู่นอกอวนอีกบานเลยนะครับเพราะว่าน้ำยังลึกอยู่อันนี้เป็นวันแรกนะครับออเดอร์ที่เขาเอ่อเตรียมไว้เนี่ยก็ประมาณสองตันกว่านะครับโดยที่จะเอาขึ้นรถ
ค่ะ
สิบล้อนะครับไปนครสวรรค์นี่ออกเป็นปลาเป็นไปเลยไปลงบ่อตกบ้างนะครับไปให้แม่ค้าทางโซนนั้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเขาจะแบ่งกั้นทีละล็อกนะครับเอาปลาขึ้นทีละล็อก นี่ เวลาจับปลาเป็นแบบนี้นะครับจะไม่ได้ชั่งเยอะนะครับปกติเข่งหนึ่งเขาจะชั่งห้าสิบนะครับถ้าเป็นปลานอนปลาตายนะฮะแต่ว่าอันนี้ปลาที่จะเอาไปเป็นปลาที่เอาไปออกนะครับเขาก็จะชั่งแค่ประมาณสามสิบโล คนเสื้อเหลืองนะครับก็เป็นพี่เอกนะครับปลาสดพิจิตรนะฮะใครสนใจอยากจะตีปลานะครับก็ติดต่อได้เลยเดี๋ยวแปะเฟซไว้ให้ วันนี้ก็เป็นผู้ที่มารับซื้อ ปลาที่บึงบางเลน วันนี้ก็คือพี่เอกเขาซื้อปลาไซส์สามโลขึ้นไปนะครับเมื่อกี้ลองจับปลาเล็กสุดในอวนขึ้นมาชั่งก็สามโลกว่าครับเข้าหัวปลาวันนี้ได้เกือบหมดเลยฮะ เป็นการเลี้ยงที่ ไวมากครับที่นี่ อันนี้ก็เป็นระบบออกนะครับบนรถสิบล้อนะฮะ นี่มีช่องอย่างนี้เลย ไปนครสวรรค์ครับ ทุกครั้งนะครับที่เวลาจับปลานะฮะก็จะต้องมีออกซิเจนนะครับก็คือเป็นเครื่องดูดน้ำแบบนี้นะฮะแล้วก็ฉีดน้ำ นี่ปลาที่อยู่ในอวนถึงแม้จะแน่นนะครับแต่ว่ามีออกเนี่ยซ้ายขวาเลย มันก็จะทำให้ ปลาเนี่ยอยู่กันได้นะครับ
สังเกตที่เขาจับปลานะคะ เห็นปะเขาจับหางโยนใส่ง่ายมากอ่ะถ้าเป็นเรานะคงดิ้นดิ้นพอจะได้ใส่
อืม นั่นน่ะดิ ดูดิ
ไหนละ
เข่งหนึ่งประมาณกี่ตัวได้คิดว่า
น่าจะประมาณสิบอะถึงว่าถึง
ประมาณเก้านะ ตัวหนึ่งก็ประมาณสี่โลครับวันนี้ใช้สวยๆอย่างนั้นเลย
คือคือ พร้อมแบบปลานิลไม่ได้หรอบางคนแบบ
มันน่าจะ เราไม่รู้ไงว่าช้อนมามันจะกี่ตัวฮะแบบนี้เขาอาจจะได้นับเนาะ เขาก็กะถูกว่าเข่งหนึ่งมันต้องประมาณเท่าไหร่
หรือว่าเขาต้องดูไซส์ด้วย
อ่าใช่ก็ต้องคัดเพราะวันนี้ถ้าไม่ถึงสามเนี่ยก็ปล่อยลงไป อันนี้ก็ไปน่าจะสิบยี่สิบเข่งแล้วเพิ่งมีตัวตัวเดียวที่เล็ก
เขาก็โยนไปด้วย
อืม
นี่ค่ะคือปลาฟรีมาจากน้ำอ้วนตับเลย
อืมวิทน้ำเข้ามานะครับมันมากับน้ำแล้วมันอยู่กันไม่เยอะไงมันก็เลยแบบสมบูรณ์นะ อันนี้โหอีกนิดนึงจะเท่าปลาบ้านหมิวแล้ว
ใช่ค่ะอ้วนมาก
อืม น่าจะหกขีดไหมห้าหกเนาะ
ใช่
เออ โอ้วันนี้น่าจะได้เยอะครับอันนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะเราก็จะแยกไว้
ตอนนี้จับปลาเสร็จแล้วนะคะนี่นอกจากปลานิลที่เราได้
โอ้
ปลาหมอไม่เท่าไหร่พี่แต่งงมากอันนี้มาได้ไง
นั่นน่ะสิ
น่าจะมากับน้ำ
แล้วไซส์สวยด้วย
โอ้แล้วก็โอ้โหอ้วนตับ
ใช่ เข้าฝ่ามือเลยอะ
อืม ปลาฟรีครับปลาฟรี อ่ะโอเควันนี้ก็ได้ดูการจับปลาเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นทีมงานมืออาชีพเลยนะปลายังเหลืออยู่อีกเยอะเลย
ค่ะ
เยอะมาก
เอาจริงๆถ้าตับจับวันละสองตันสองตันกว่านี้น่าจะหลายวันเหมือนกันแต่แต่เขาบอกว่าเดี๋ยววันสุดท้ายเขาเคลียร์ให้หมดเลยจะเหลือเท่าไหร่ก็เคลียร์ให้ให้หมด
สี่ห้าวัน ค่ะ
จริงๆแล้วเรายังไม่อยากจับนะครับแต่ว่ามันจำเป็นต้องจับเพราะว่าบ่อที่เราชำปลาเนี่ยมัน
เราต้องใช้บ่อ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วนะครับมันอยู่กันแน่นมากแล้วมันทยอยตายนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเอ้าต้องเคลียร์บ่อสักบ่อหนึ่งเราจะได้ลงปลาล็อตนี้ไป นะ อนาคตอย่างอยากเลี้ยงสวายไหมไม่เอาเพราะว่า
ไม่ไหวอะพี่ ไม่มีอะไรให้มันกินแน่นอน
<laughs> ไม่มีอะไรให้มันกิน ขนาดเราเองก็ยังไม่มีจะกินเหมือนกัน
<laughs> ใช่
<laughs> โอเคก็คลิปนี้ไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ผ่านไปอีกหนึ่งวัน
กับชีวิตคนอย่างฉัน
และหน้าที่การงาน
คือคือคือการเลี้ยงปลา มันจะไม่เหมือนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็คือเก็บไข่ได้ทุกวันขายทุกวันมี passive income เข้ามา
ได้ไข่ได้ขี้
เออ นี่ปีนึงจะได้สักครั้งหนึ่งเนาะ
ได้ค่ะ
เออเอา สู้กันต่อไป
แล้วเราต้องมาลุ้นอะของในน้ำอะ
อืมว่าจะได้ตามเป้าไหม
ว่าจะได้ ใช่
หายไปหรือเปล่า